แข็งแต่หัวใจ เขาสิขอกันไว้ไว้ เฮ็ดจังใด บ่เป็น แล้ว
ขอบคุณแม่ขมรบ้านใหม่ด้วยนะคะ
ข่าวนาเขามาบอกมาว่าเขาคนนั้นชายผู้ใหญ่มาบอกไปพ่อแม่น้องก็เตรียมใจรอ เธอนั้นรอเริ่มมีหัวใจเอียงแต่เปียงหัวใจได้ยินข่าวมาโอ้ถึงเวลารักของเราเอาเพื่อเคียงเส้นทางรักเรานั้นแทบไม่มีทางเลี่ยง จะเหลืออยู่เพียงแค่สวรรค์นา มันงามใจ จนคืออายสิมีแล้วไรไปหำเขานอจนคืออายสิมีแล้วไรไปหำเขานอก็จะพาจอรอมือแต่ น้ำมือมันวันแต่งวันขอแม่พ่อแม่พ่อแกรอมือใจมันตื่นจิตมันลอยว่าฟังไม่จ่อยใจแต่ลง สองมือพนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เส้นทางชีวิตของลูกถูกเปลี่ยนทางฟ้า วันนี้อาผมรู้ว่าเรารักกันขอพ่อจะสวงสวรรค์บันดาลให้เราสมปองได้แต่ประคองท่องคำอธิษฐานอยากให้มีปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลทุกงานมันมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถิตขอตาแม่ยายเขาเตรียมงานเอาไว้เพื่อรอลูกไปขอนา ลายพาตั้งแต่ดังขอรอป่ามาซอยลายพาตั้งแต่ดังขอรอป่ามาซอยวันขึ้นยังไหวห้วยได้บ่นะก็ปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลให้โอกาสไว้ก่อนแล้วไปอ้อนวอนจงอ่อนเปลี่ยนใจคืนมาคืนรักแฟนเก่าที่เขาเฝ้าคอยเจ้ามาอย่าพูดเตือนเวลา วันทางฟ้าคอยจง เยือน มันเหลือแต่ทางสุดท้ายมันเหลือแต่ทางสุดท้ายจะได้มีใจไปสุขอย่างมาจากนั้นมาวัดกันน้องต้องอายแม่นว่ามีฟ้ามันถึงมีทางผ่านปาฏิหาริย์เท่านั้นช่วยได้ นอกนั้นพี่ชาย เหมือนลายแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณผ้าไหมงามๆจากพี่เต้นะคะ
ขอบคุณเอปุยบ้านโคกเด้อ ผิดหวัง กินข้าวแซ่ ร้องไห้จนเสียงแหแต่ยังบ่ตายถึงอายจะมาแล้ว พี่จ๋า ที่น้อยหนาไป ทุกห้องพี่จะเมินขอจอเพียงคนเดียวไม่เลี้ยวหนุ่มใดพี่จ๋า พี่ว่า กินข้าวแซ่บได้กินบะแบกแซ่บอยู่นักหนา ผู้ชายไม่รักยิ่งเต็มดวงใจแต่สาวไม่รอ ว่าสิขอทั้งแล้วแต่เพียง เขาลายพี่ได้สักเพียงหน้าเขาเนื้อพวกเขามีไม่บังเกียจเนื้อพวกเขามีไม่บังเกียจน้ำทะเลยังดังสมมติค่ะเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินพอได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ไปดีไปนะ ให้พี่ไปดีไปนะไม่ต้องหลังสงกายยังมองเสียทองน้อยยังพอสกเศร้าเสียทองน้อยยังพอสกเศร้าเกี่ยวกับเสียตัวเจ้ากินแซ่บแต่เธอไปเล่นอายไปพวกคนอื่นไปเล่นอายไปพวกคนอื่นนะก็ยิ่งสะอื้นแค่ไม่สมองเชิญไปสอนสาวซาเสส่วนเชิญไปสอนสาวซาเสส่วนฉันจะหนทางรวย ห่วงเขา แต่ไม่เป็นไรน้องดีใจด้วย ก็ลงมันไม่รวยผิดหวังเราแต่คนเราเนาะ คน มอง น้องกินยังอร่อย เมื่อเขาลืมใจลอยพี่บังยังคอยกินข้าวหากได้แซ่บน้อง
คิดว่าสาวงามงอนนวลนั่งน้องน้องแฟนพี่ คบกันมาหลายปี ว่าเอาเขาอยู่ซ่อนจ้าเอิ้นว่าเมีย ก็มาขอเป็นเกียร์บ่มีเบียร์มันมา ทางพ่อแม่ดีนางเป็นผู้กลางขันสอน จนมาถึงตอนนี้เป็นเวลาหลายปีแต่ทางอายได้เที่ยวทอง อยากจากงานกินหอง ทั้งสองไฟไกลเกี่ยวเป็นท้องก่อนตอนคำบ่เคยได้ล่วงล้ำดูวินศักดิ์ศรี แม้นว่าสิคนงามบอนเทียมนางใด เป็นจะได้สิร้องตานเรื่องจัดการงานแต่งงาน กับนางน้องลองเวง ยันสายเลี้ยงพี่บ่ถึงน้องนายเลี้ยงพี่สาม ละก มวนอยู่บางสวงเดโน โอ้ยนะ พี่น้องเอ้ย คำล้น2-3 มือมานี่กินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับ
ก็แม่นเว้าแม่นจมอย่างละคำล้นเอ้ยอันเอิ้นทั้ง3-4คนนี่ออกมาหยังก็มือนี่
เอิ้นมาปรึกษาละหมู
แม่นสิปรึกษาเรื่องอีหยัง
โอ้ บ่ได้ยินดีพอแล้วบอกว่างั้นนะแม่ เราบอกว่าอยากได้ลูกสะใภ้มาเร็วๆนี่เดี๋ยวนี้
มันก็สิไปยากอีหยังล่ะตกกันย่างไปหอดเฮือนผู้สาวแล้วก็บอกว่าขอเป็นผู้บ่าวนี่ก็แล้วซะตัว
โอ้ย แต่มันง่ายกว่านั้นบ่ยากดอกฟังเด้อพอดี
มันก็แม่นอยู่แล้วว่าฮักกันคบกันกระโดดแล้วพ่อแม่เพิ่นก็หูแล้วเฮาก็ไปสู้ขอโลดเฮาสิบ่จงเป็นหยังล่ะคำล้นฮะ
แต่มันง่ายกว่านั้นเนาะ
โอ้ยบักคำล้นเลยกะยังก็เอามึงมาถิ่มถังขยะละแม่ล่ะ
โอ้ยคนข่อยเลยต่อยแม่
เป็นจังไหนเรื่องของผู้เสียผู้สาวซื่อๆมึงคือว่าถามไอ้ถามพี่นี่แหม
เป้าอยู่นี่นี่เจ้าเคยขอผู้สาวมากกว่าเดี๋ยวนี้
มึงไอ้บ่เคยขอกูสิขอให้มึงเบิ่งมือนี้
เอาเสียเป็นตัวอย่างให้เราเบิ่ง
เอากูนักพี่เด็กกี่ผู้สาวกูมาแล้วผู้สาวมึงกับมาผู้สาวกับพี่กับมา
โอ้ยครับ
โอเคเลยไอ้น้องพี่จะขอให้ดู
อ่านมา
มากับทานที่นี่
หมาถือว่าเอาหัว
ไอ้ไรที่มาเต็มโอ้
น้องไอ้ไร
โอ้ยยังคงโดนออกว่ากัน
ไอ้แม่
แล้วผมเป็นยังไง
น้องยังสิบอก
ไม่ยังสิบอกได้
ยามราตรีมีจันทร์นั่งเคียงคู่ ยามเสาตูสุริยามาทาบแสง แดดยามบ่ายส่องกระจายให้มีแห้ง ยามมื้อแลงมีเจ้าบ่เหงาเลย
เอาเลยบอกอีหลา
ไอ้แม่
อะไรอีหลา
เขาแต่งงานกันว่าอายโอ้โห
ไม่แจกไม่ได้ฮะ
แต่งงานกันว่าอาย
อุ้ยแจงเดี๋ยวนี้เลยอีหลาแจงเลยแจงเลย เป็นไหน
เฮ็ดหยังบ้าง
ตั้งต้นกูขอผู้สาว
ขอผู้สาวเขาขอเจ้าเลย
เอาผู้สาวกูมันสปอร์ตที่บิ๊กกี้นั่น
โอ้ยบอกให้เขาพูดหรอกว่าอย่าไป
ขอเองเลยผู้สาวมึงหัน
มานี้ผู้สาวโตกับมาโตไปก่อนไปเดี๋ยวเขาเตรียมเขาบอก
อ้าวภาษาจีบผู้สาวมันสิเป็นอย่างหยังคำล้นเลยนี่นะ เอ้านั่นดี น้องนายนามาหอดพอดีเลย น้องนายนาน้องลาจ๋า
จ้าว่าจะไหน
ยับบอกมาไกลๆไอ้คนรู้ไอ้มีเรื่องสิบอกสู่ฟังจะเด้
เรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้พี่บอกสู่พี่นะฟังมึงดู
เป็นจังซี่ดอกน้องลาบักคำล้นนี่มันบอกว่าคันน้องนวลนางกับนายนามาหอดแล้วนี่ให้ไอ้ตัวน้องออกจากบังนี้เพราะว่าสองคนนั้นมันสิเว้ากัน2 ต่อ 2ซะเด้
บอกอีดีไอ้ว่าดีตัวได้ยาหน้าไปเดี๋ยวนี้
เอ้าไอ้ก็กำลังสิตัวอยู่นี่เด้
เป่าตัวได้แล้วได้ยาหน้าสิว่าตามเองได้แล้ว
ตัวมึง
น้องนายนาจ๋า
จ้า
พี่จังสิดอกน้องลาไอ้สิพาน้องนี่ไปเบิ่งโอ๊กไม่ยังได้
ตั้งแต่เกิดได้ไงมาแต่ยังน่าบ่เคยเห็นกองไม้ยามใดสักเดียวเลยได้อาย
เอาขันจังสันเขาก็ฝ้าไปเบิ่งสะต้นละ
แต่สันฟ้าอายตาว่าสิย่างหนีก่อน
ไป
ตัวแม่ได้มาตัวก็คือ
ผู้ใดเอาโทรศัพท์มานำไปเอาไป
ใส่ นี่นะ เอามันมีอยู่บ่กกไม่ยำเลย
บ่สำนีก็ได้เมียไม่เอา
อันนี้เสียกับเสียง่ายง่ายกูไม่ย่างไงก็ไปต้องเขามาเลย
เหลือสองคนแล้ว นวลนางจ๋า
จ้า
จ้า
โอ้ย
แต่ไม่เป็นจ่าแล้วเขาเห็นอย่าง
ตามมันเขาเอิญวันมี
บักลา
จ๋า
มาโดนระเบิดเดี๋ยวนี้
มาโดนจังนานแล้วจ้าอาย
บักลา
จ๋า
ไอ้คำบนไม่แนวที่มาสารภาพบักลานี่เดิน
สารภาพเรื่องอีหยังล่ะจ้าอาย
ไอ้เบาแท้น้อง น้องลา เราเป็นแฟนเป็นสู่กันมากระโดนอยู่ สีบนสู้น้องลาฟังและไอ้สิลันกวน ไอ้อยากเข้าอยู่ร่วมสอนบอนให้บอน นอนน้ำนางพางที่เป็นผัวแก่ไอ้ตัดสินใจแล้วเวลามาจอ บอกเถ่าแก่พอมาแม่ไอ้มาต่างเกาขอเสด็จน้องลา
อายจ๋า อายคิดเบิ่งดีแล้วบ่อาย
ไอ้คิดดีแล้วอีหลา
คิดดีแล้วน้องลา
อันคำชายที่บอกว่า อย่าให้เสียทีหน้าทางน้องเป็นปลายิ่ง
ไม่เสียดอก
คันพี่บอกจริงแท้นะลองไปจาพ่อกับแม่เอาเท่าแก่พี่น้องมาต่างกาจ่าตัวละอาย
น้องลา
จ๋า
ยังไหวดีใจได้ทอง ปีใหม่ น้องต้นทางนี่ไฟเขียวไอ้แล้วน้องลา
บ่ไฟเขียวกับพาไฟแดงนอกรถไหน
โอ้ นางเว้ย
เอาค่ะ เป็นไหน
ไปนั่นเขาเหรอดิ
ถ้าเขาจะม่วงอ่ะ
ตีหามืออื่น
ตีหากูจะไปซื้อเสี้ยนที่ก็ไปได้เด้อ
ไปหาพ่อกับแม่เขาก็ตื่นเต้น
ก็ไปหาพ่อกับแม่เขาพ่อดีไอ้สิไปขออีบีจีคือกัน
เอาสองคู่ได้ดิ
สองคู่
พ่อแม่นี่ขอ
บางบ้านนี่จะเอาอีก
สาม
สามคู่ไปเลยล่ะ
ไปบูไปเอา
บัดนี้พ่อจะดีใจกับบ้านนี่ล่ะเอ้ย
ก็ดีหน่อย
บทนิทานความเข้มข้น เป็นน้องพี่สับสน ให้นำคนจนเห็นบอน ให้เป็นโตเป็นตอนให้เป็นนอนบนใสศรัทธาไทยสิค่อยเห็น สาวคณะขัดเป็น หมอลำกันมีท่านดี มีเนื้อหาสาระบอดลำพอแล้ว พอแต่ตกลงใดเดียวใดทุกกำไป เข้ามายามยางยาย แล้วมาเตย เป็นส่งทาง เอ่ย มาฟังเอ่ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นระบบ
เปลี่ยนสางแต่ฝากหลังจังได้ห่วงขาดเสน่ห์อยู่ร่วมเมียไข่บ่าวปีชา บ่าวกำลังสาวนางตกลงสิแต่งงานกันเสียไปบอกผู้เฒ่าผู้แก่มาสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณีมาสั่นมาพี่เจ้า
สมน้ำหน้าเราที่ไปใจง่ายทั้งเจ็บทั้งอายรู้ไปถึงไหนก็ทนมาลองซ้ำแซ่แบบไม่ใจ คนให้น้องที่มนอยู่กับความช้ำใจสมน้ำหน้าจริงเจอนิ่งกะลอยรู้แล้วใจอ่อนใจอ่อนอยู่ไม่ทันไรเจอคนที่สวยรวยกว่าก็เลยหนีไปแพ้เลยอะไรไม่สั่งลาให้เรากัน เบอร์โทรเบอร์เพจอายคงลืมไปหมด มากระบดหัวใจให้เราคิดถึงสิ้นรักซะแล้วคำใจแจ๋วที่เคยรำพึงอย่าให้ห้องตึงแม้วันอย่าหวังได้ เจอ คอยจนเออพิสูจน์ใจเธอลอยเลี้ยวพันรอถึงใจไอ้โหดละคือทางเบิดบานทางคุณบัตะพลก็สมนสมหักสมห่วงปัญญาโทษทวงบอกว่ามีเวลารับสายสาจอยเฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหล บ่มี อายพี่มิสซี จังใดก็ตามตาคอยทำงานก่อนเขาอยู่ตัวเฮามาลำมาลอยตุกตาเฝ้าคอยโทรถามใจความคน หยิบโทรศัพท์อยากรับเธอมีเสียงดีหัวใจจมดีคิดถึงทรมานใจสมแล้วใจง่ายเจ็บช้ำช้ำรอต่อไป อย่าไปโทษใครต้องโทษใจที่ไม่รู้
มาไกลแท้
อยากตามไปเบิ่งใบหน้าอยากตามไปเบิ่งใบหน้าอยากเห็นตาลอยเลยอีกเทื่ออยากเอาเกลือหวานใส่หมองนั้นตะวันอยู่จังโกจบความรักที่บ่แน่นอนเศร้าสอนแล้วเด้อผู้ชายบายบายรักลวง
ขอบคุณที่แม่ตักปูน้ำเด้อ
วันที่เครื่องบินบินจะไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง การประจนเราต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยให้กำลังใจ ให้อยู่เสมอที่ทอดอยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพ้อความรำพันคอยแต่คืนแต่วันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาที่มีเสื้อกับเก่าสัญญาที่มีเสื้อกับเก่าไม่ยังสาวต่างดาวให้ทุกน้องอยู่รังน้องนี่ตั้งใจต่อเพื่อของอายผู้ไปคุณท้องต่างแดนฟ้านานเท่าไหร่ก็จะรอจะรอและไม่มีเปลี่ยนแปลง เอาวันไอ้กลับมาหาคำแพงเสื้อสีแดงไอ้สีฟ้าแต่วันจากไป ความไรของหน้าให้ฝากรักคุณหัวแล้วอย่ากลัวจะซื้อที่แฟนเพชรไทยใส่ น้องไม่ได้ว่าขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะไรแค่ไหนดูใจใจแท้ ไอ้คนลำบากลำบากอย่ามาใช่ไหมเห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกินตะวันออกกลางเส้นทางทางพี่อย่าเดินน้องนั่งเครื่องบินว่างว่ามันยากเหลือเกินแล้วจะเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันวันขึ้นท่าภาวนาต้องคำวันขึ้นท่าภาวนาต้องคำขอพระพุทธพระธรรมขอให้น้ำใจไอ้ผู้ไปข้างต่างแดนไอ้แดนและเที่ยวไอ้ใจร้องเคยรับจากต่างแดนขึ้นฟ้า ต่างแดนที่ขึ้นฟ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากเพื่อนคุณเองนะคะ เอาใจอยู่เก่าๆมอจอหน้าตาบนลอแต่ก็พอบังได้ที่เป็นตาหักนั้นก็คือนิสัยบ่เอาเปรียบให้มีน้ำใจกับทุกคน
ก็ติดกันหลายกับชายที่ยศศักดิ์เราเคยรู้จักเอาใจยากมากพอเรามาติดต่อและพบกันได้บ่รอ ตัวใหญ่ลงทนคงไม่ได้บ่ได้
มาบัดนี้ดอกที่ใจกันต่อ มาบัดนี้ดอกที่ใจกันต่อเด้มาพ่อคนพ่อรวมลงทางในลูกยางแต่ใจเย็นคือดินผู้ชายเขาดินก็บ่นี้เลยน้อง
สมองทางไอ้ว่ามอเตอร์ไซค์หักกับบังจำบ่มีพรผู้เก่งบ่เคยเล่นเล่นน้องไปกินลูกชิ้นปากซอยพอกันแค่วันวันก่อน ก็หอยอยู่ในหัวใจ
สู้กันได้อย่าเล่นใจอายซอยสู้กันได้อย่าเล่นใจอายซอยมีปัญหาแน่นอนบ่คอยแย่ง มาแต่งกับพี่แต่งกันเดียวให้ลืมความจนตั้งแต่ทางนี้อาย
มาผู้ชายเช้านี้กางเกงยีนเสื้อยืดอ่อนๆบอกกับใจว่าใช่คนนี้แน่นอนบอกกับใจว่าใช่คนนี้แน่นอนถ้ามีเงินก่อนแน่นอนใจ ใจที่ห้องให้อายน้องเต็มที่ใจที่ห้องให้อายน้องเต็มที่ตัดสินใจที่นี่บอกพี่ ทางน้องจึงขอบอกกับน้องน้ำเปล่าโลกเสียยืดโก แต่ว่าใจ งามแท้ ขอบคุณน้ำใจด้วยนะคะ